โอ้โหทำไมชีวิตเรามันเครียดอะไรได้ขนาดนี้วะ สอบก็เยอะ เรียนก็เยอะ งานก็เยอะมากเลย แบบนี้ไม่ไหวเลยวะ
เฮ้ยเราก็เหมือนกันว่ะที่บ้านมีปัญหา นอนไม่ค่อยหลับเลย
กูก็เหมือนกันว่ะโพสอะไรไปไม่มีค่า แม่ง
โอ้ชีวิตเราทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ มันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอวะ
ไม่หรอกเพื่อนอย่าคิดมาก
เป็นอะไรกันหรอหน้าตาดูไม่ดีกันเลย
ใช่เรามีทุกข์อะแต่ไม่รู้จะแก้ยังไงดี
ทุกคนก็มีทุกข์เหมือนกันหมดนั่นแหละแต่ว่าทุกข์ก็ไม่ใช่สิ่งที่ว่าเราจะแก้ไม่ได้นะ
แสดงว่าเราทุกคนมีทุกข์เหรอ
ใช่ทุกข์ก็มีความแบบความอยากความยึดเหนี่ยวแล้วก็ความคาดหวัง เราลองไปถามพระอาจารย์ฟัง กันดูไหม
พระอาจารย์ครับพวกผมมีปัญหากันครับ พวกเราสามคนนี่มีปัญหาเรื่องความทุกข์เรื่องเครียดเรื่องเรียนมากเลยครับ ผมไม่รู้จะทำไงเลยครับเนี่ย
โอ้พวกโยมทั้งหลาย ความทุกข์นั้นน่ะมีทั้งหลายรูปแบบ อย่างเช่น ความเสียใจ ความเครียด และความผิดหวัง
แล้วพวกเราจะพ้นทุกข์ได้ยังไงครับ
ท่านพระพุทธเจ้านั้นทรงสอนพวกเราไว้ว่า ทรงสอนอริยสัจสี่ให้แก่พวกเรา หนึ่งคือ รู้ว่าทุกข์นั้นมีอยู่จริง สองก็คือ รู้ว่าความทุกข์มักเกิดจากความยึดติด สามก็คือ ทุกข์นั้นย่อมดับได้ สี่คือการดับทุกข์ด้วยการมีสติ คิดดี พูดดี ทำดี
งั้นถ้าพวกเราไม่ยึดติดมากเราก็จะไม่ทุกข์มากใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้ว เพราะว่าการปล่อยวาง การไม่ละทิ้ง เราต้องยอมรับและเข้าใจในความจริง
ผมจะพยายามเอาคุณค่าตัวเองทำอย่างอื่นให้ผลดีกับคนอื่นครับ
เฮ้ยเพื่อนเป็นไรวะ
ที่บ้านมีปัญหาอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน คนเรามันก็มีเศร้ามีทุกข์เหมือนกันแหละ
ใช่ใช่คนเรามันก็มีเศร้ามีทุกข์ ฉะนั้นเราต้องแบบเราต้องยอมรับมันให้ได้นะเราต้องยอมรับความจริง
ถ้าเราปล่อยวางแล้วเราจะหายเศร้าไหม
มันจะไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพื่อนแต่มันจะช่วยเราได้เพื่อน
ใช่มึงต้องปล่อยวางนะเว้ยไม่แล้วชีวิตมันจะได้ดีขึ้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ
เราจะพยายามนะ
ดีมากเพื่อน